สวัสดีครับ ผม Soman Caster ครับ ผมอยู่ในเกม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เสียงมันหลอนสัตว์ โอ้ น่ากลัวมาก นี่มันเฟดเดลี่ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's 2 นะครับ กับผม Soman Caster นะครับ ผมไม่กล้าเล่นบอกเลย ไอ้เหี้ย โอ้ เล่นก็ได้วะ โดนหนับหนุนมาจากสปอนเซอร์ นะ ยัดเยียด ความอัปยศอดสูให้เลยนะเรื่องไม่สนว่ะ บอกตรงๆ ไอ้เหี้ย รอดให้ได้ก็พอ น้ำตาจะไหล <laughs> frame rate 1,200 <laughs> จะลื่นไปไหนเนี่ย เหี้ย เปิดไฟไงวะ อ๋อ โอเค flashlight อุ้ยเฉียดตกใจไอ้
Hello?
โอ้ย
Hello, hello?
โคตรเลื่อนเมาส์
Hello and welcome.
ผมจำได้ว่า
<clears throat> But most importantly,
คืนหนึ่ง ต้องประมาณ ตี 2 ครับมันถึงจะ
they're all tied into some kind of criminal one of them.
ออกมาเว้ย น่า 2 AM แล้วครับ นี่ไง
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
แม่งมาแล้วครับ
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into the suit.
นี่ครับ แม่งจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ ครับ แล้วกล่องแม่งก็จะ
So hey,
น่า สวัสดีครับ
we've given you an empty
ไอ้แอดลดละ
Fazbear head.
โคตร พ่อม
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out.
ได้ข่าวว่า ระวังแค่นี้ก็พอ
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
นะครับ
You may have noticed there are no doors for you to close.
ยังอยู่
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
ทาง สะดวกเนาะ แบตลดไป ก่อนครับเยี่ยม
So don't worry about the place going dark.
ห้องไป
Well, I think that's it. You should be golden.
ยังอยู่ที่ เดิม โอเค
Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up.
2 AM
Piece of cake.
เล่น อย่างนี้เลยเหรอ
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
ก็ดีนะ อ้าว ไม่คุยเป็นเพื่อนหน่อยเหรอ มึงคุยกู <laughs> ยังถึงตี 2เลยนะเว้ย หายไป2แล้วครับ อะไรหมาละ ผิด sorry ผมไม่เข้าใจนะ สวัสดี เหลืองมาเชีย ตึงดึง คุ้นๆนะ เสียงอะไรอ่ะ 3 AM เอง 3 AM เอง เห็นเขาบอกว่าต้องพลิ้วครับ เจอไก่ต้องพลิ้ว คลานมาเรื่อยๆละ จะตาเอ๋กันไหมเนาะ นี่ครับต้องพลิ้วอย่างนี้ ผมไปดูฝรั่งเล่นมาครับอ่ะนะอ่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 ะสวัสดี สวัสดี สวัสดี ไอ้ น่าสวัสดี สวัสดี สวัสดี รอบทิศทางเลยกู ไอ้ น่า ต้องรีบครับ ต้องรีบ ต้องรีบ สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่ไก่ พี่เก้น กุ๊ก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  เป็น step เป็น step ผมไปดูมาว่าถ้าใส่ทันปุ๊บ มันจะไม่มาหลอนเว้ย สวัสดีพี่ไก่ พี่ไก่ พี่ไก่ เป็นไง step step โอ้เจ้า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 น่า เอาไฟดับ ไอ้บันไล อ่ะ สวัสดีพี่หมี มาแล้ว สวัสดีพี่หมี อีก2 ชั่วโมง อ่ะนะนะนะอ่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 ะ อ่ะพี่หมี พี่หมี ไม่ได้แอมหรอก อ๋อ พี่ โอ้ เจาะเจาะเจาะ ใส่เลย นะ สวัสดี ผมชื่อเฟตตี้ สุดหล่อพ่อรวย น่า ไม่มีใครกล้าเหยียบหมดแล้วหรอก อ่ะ พี่หมียังอยู่ นักร้องซะด้วย 4 AM ปล่อยผมไปเถอะพี่หมี น่า พี่หมีไม่ได้แอม บอกแล้วพี่หมี สเต็ป สเต็ป สเต็ปในดวงใจ แจ๊ะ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  ไม่มี น่า เป็นไง น่า สเต็ป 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 สเต็ปอัพ น่า น่า เสียงคลานตามท่ออีกแล้ว หลอนไปเรื่อย น่าอีกแล้ว โอ้จ๊ะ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 สวัสดี สวัสดี มาไหม ไปแล้ว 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 น้องไก่ไม่กล้ายุ่งนะครับ สเต็ป สเต็ป พลิ้วไว้ก่อน 5 AM แม่โจ้ โจะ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 นะ เกมผีทำให้คนพูดเก่งครับ น่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไอ้เชี่ยมาแล้ว สวัสดีพวกสวัสดี น่า ผมสุดหล่อเฟดดี้ คนเดิมครับคนเดิม ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ อย่าแย่งครับ อย่าแย่ง อย่าแย่งกัน เย้ ไอ เย้ โอเคครับ part แรกจบเถอะ บ๊ายบาย